สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ Export ภงด ห้าสาม เพื่อยื่นทาง Internet นะคะ อันดับแรกนะคะ เราเข้ามาตรงที่ข้อระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ จากนั้นให้สังเกตรายงานภาษีนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็ติ๊กตรงรายงาน ภงด ห้าสาม ยื่นผ่านเน็ตค่ะ จากนั้นก็เลือกปีแล้วก็เดือนนะคะ เป็นเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็ถึงเดือนหนึ่งค่ะ วันที่ยื่นภาษีก็จะเป็นวันที่หนึ่งกุมภานะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นกดร้องขอได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็กด Yes ได้เลยค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดติ๊กออกไปก่อนนะคะ เราได้รับรายงาน ภงด ห้าสาม ยื่นผ่านเน็ตแล้วนะคะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ ภงด ห้าสาม ยื่นผ่านเน็ตนะคะ ก็จะมีสองรายการนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กลับไปตรงที่ smartbiz สามหก เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับมาหน้านี้นะคะ จากนั้นก็เลือกรายการ Config ภงด ห้าสาม ค่ะ เลือกเดือนนะคะ เป็นเดือนหนึ่งค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็ร้องขอไปที่ลูกศรนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้น ภงด ห้าสาม ให้นะคะ ก็จะมีรายการ ภงด ห้าสาม ก็แนบสองรายนะคะ รวมยอดทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ยอดภาษีที่ต้องส่งก็คือ สี่สิบสอง บาทนะคะ จากนั้นกดเซฟ ตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนค่ะ กดตรงรายงาน ภงด ห้าสาม ค่ะ เลือกเดือนแล้วก็ปีนะคะ เดือนก็เป็นเดือนหนึ่งค่ะ ถึงเดือนหนึ่งเหมือนกันค่ะ จากนั้นเลือกวันที่ยื่นภาษีก็จะเป็นเดือนหนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนกุมภาค่ะ ตกลงค่ะ เราเลือกเป็นแบบ ภงด ก่อนนะคะ แล้วก็กดร้องขอเลยค่ะ กด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดติ๊กออกนะคะ เดี๋ยวก็รอรายงานสักครู่นะคะ ได้รับรายงาน ภงด ห้าสาม แล้วนะคะ กดตกลงค่ะ เพื่อดูรายงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรายงานภงดห้าสามนะคะ นี่ก็คือเช็ครายละเอียดความถูกต้องนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กลับไปตรง smartbiz สามหกหก ค่ะ ไปเลือกตรงในแบบภงดนะคะ ไปแนบภงดค่ะ จากนั้นก็กดร้องขอค่ะ กด yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดติ๊กออกค่ะ แล้วก็เราได้รับรายงานภงดห้าสามแล้วนะคะ กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแนบนะคะ ว่ารายละเอียดเรามีบริษัทอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับ Export ภงดห้าสาม เพื่อยื่นผ่านเน็ตค่ะ ขอบคุณค่ะ